สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว หมกกบสุกแล้ว พอดีกับข้าวแลงหรือว่าอาหารเย็นละพี่น้อง สุกแล้ว ยายก็เลยสิมายกลง พอดีกับอุ่นข้าวต่อพอดีพี่น้อง โอ้โห นึ่งข้าวต่อพอดี ไฟเหลือก็พอดีกับนึ่งข้าว เอาฟืนใส่บัดนี้ มีถ่านอยู่หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวยายยกอันหม้อข้าวก่อน ยกหม้อข้าว นึ่งข้าวอุ่นข้าวพอดี เอากระทะใส่ก่อน กันก้นหม้อนึ่งดำพี่น้อง นึ่งข้าวต่อพอดีเลย เดี๋ยวถอยกล้องออกมาอีกก่อน มืดแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ทันได้ถึง 6 โมงดีล่ะ เพิ่นบ่มีแสงแหม ฝนตกทางใดก็บ่รู้เด้ ยายก็สิเปิดให้เบิ่งจ้า นั่น เบ้ย หมกกบ หมกกบจ้า กินอาหารแลงนำยายเด้อจ้า หมกกบจ้ะ ผู้ใดอยู่บ้านนอกบ้านนาก็สิฮู้จักอยู่ละหมกกบเนาะพี่น้องเนาะ หมกกบใส่หัวปลีจ้า เดี๋ยวยายก็สิมาเปิดเบิ่ง เปิดเบิ่ง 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 ยามมื้อเช้าก็สิเปิดเบิ่ง ยามมื้อแลงก็สิเปิดเบิ่ง บ่แจ้งปานใดล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยายสิเปิดให้เบิ่งเนาะ พอดีเลยยายสิกินข้าวแลงเทื่อเดียวเลย เห็นบ่พี่น้อง กล้องก็โอ้ยมืดๆ เนาะ เดี๋ยวเสียบไฟก่อนพี่น้องจ๋า เห็นบ่บาดนี่ เห็นอยู่เนาะ นี่ ยายก็สิมาเบิ่งเด้อพี่น้องจ้า เปิดให้เบิ่งจ๊ะๆ เลยจ้า สุกแล้ว แกนกดจอดแล้วพี่น้องจ้า นี่ เป็นตาแซ่บอยู่เด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกัน หรือว่าข้าวค่ำนำกัน ข้าวเย็นนำกันเด้อจ้า หมกกบจ้า บ่ได้มาหันเบิ่งเนาะ บ่ได้เอาซ้อนมาหรอกพี่น้อง เบิ่งส่ำนี้ก็เอาเนาะจ้า